อาจารย์ถามว่าถ้าในท่อทำด้วยอากาศว่าง ยิ้มเลยด่าอาจารย์ในใจซะแล้วหนึ่งหารอะไรวะ เดี๋ยวนะ ถ้าในท่อทำด้วยอากาศว่าง ถ้าในท่อทำด้วยอากาศว่าง ความเร็วที่เดินทางในท่อเท่าไหร่คะ มันก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน square root mu ศูนย์ epsilon ศูนย์เท่าไหร่คะ3คูณ10กำลัง8เนาะทำมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็คือความเร็วแสงนั่นเอง มาอัลฟามาอีกแล้ว แต่อัลฟานี้ห้อยตัว C เมื่อกี้นี้อัลฟาห้อยตัว D แล้วก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่า เฮ้ยอัลฟา D นะมันคือในท่อ วัสดุที่ใช้ในท่อ ถ้าเป็นอากาศว่างอัลฟา D เป็น0ถูกไหมคะ วันนี้อัลฟาห้อย C C ตัวนี้ย่อมาจาก conductor loss ให้เดามันเป็น loss ที่อยู่บริเวณไหนของท่อ โลหะที่ใช้ทำตัวท่อ คนละนะ เชื่อไหมว่าพี่รุ่นพี่ก็ทุกปีก็สับกันอยู่นั่นแหละอัลฟา C อัลฟา D ตอบอาจารย์ผิดสับไปมาอยู่นั่นน่ะนะคะ อันนี้คือ loss จดดีๆนะคะ loss หรือการสูญเสียเนื่องจากผนังท่อที่ทำด้วยโลหะโอเคไหมคะนะใช้สมการสุดท้ายเลยก็ได้ค่ะ จากบนก็ derive มาเป็นยุบยุบยุบให้สวยงามนะคะ รู้จักหมดไหมรู้จักหมดไหม A รู้จักไหม A A รู้จัก หนูจะได้เกรดวิชานี้แหละค่ะ หนูรู้จักใช่ไหม A รู้ B รู้ไหม รู้ K รู้ไหม K โอเมก้า square root mu epsilon โอเมก้านี้คือคิดจาก F หรือคิดจาก FC เชื่อไหมว่าก็พี่ก็ผิดอีก ก็เอา FC เข้ามายัดอาจารย์เฉยเลย มันมีห้อย C ไหมคะ ไม่มีอย่าห้อย อย่ามโนเอง เราก็ไม่มโนนะคะ ไม่มีก็คือไม่ห้อย นั้นไม่ใช่ตัวนี้นะ คิดจาก F นี้นะคะ อะไรไม่รู้จักอีก เอต้ารู้จักไหม เอต้า square root mu ส่วน epsilon จากบทที่แล้ว K รู้จัก เบต้ารู้จัก เบต้ามาจากไหน เบต้ามาจากหน้าเมื่อกี้ square root อะไรเนาะ เบต้าของเรา เนี่ยค่ะ เบต้าสูตรนี้ขึ้นกับโหมดใช่ไหมคะ อยู่ที่หนูจะทำโหมดไหน เบต้าหนูจะแปลตามโหมดนะ เบต้าไม่ธรรมดานะคะ ขึ้นกับโหมดด้วย เนาะ ก็สมการนี้นะคะ มาใหม่ตัวนี้ค่ะ ดูดีๆ RS นะคะ RS ตัวนี้คือ resistance คือความต้านทานของโลหะที่ใช้ทำท่อ เขียนความต้านทานหน่วยเป็นโอห์มนะคะ ความต้านทานของโลหะที่ใช้ทำท่อ หนูจะรู้ได้ไงอาจารย์ มีสูตรอยู่ค่ะ ไปไหนแล้ว ไม่มีเขียนใหม่ RS เท่ากับ square root โอเมก้ามิวส่วน อาจารย์จะเริ่ม อาจารย์เป็นคนไม่ชอบจำสูตรอยู่แล้วค่ะ แป๊บนึงนะ ส่วน2อะไรเนาะ2ซิกมา RS นะคะ เท่ากับ square root โอเมก้ามิวส่วน2ซิกมานะคะ โอเมก้า2 พาย F ที่ไม่ห้อย F ไม่ห้อย โอเมก้าไม่ห้อย F ก็ต้องไม่ห้อย มิวคือมิวของวัสดุ ส่วนใหญ่ก็เป็นมิวศูนย์ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แม่เหล็ก เนาะ2ซิกมา ซิกมาตัวนี้คือบทที่แล้วคืออะไรคะ ซิกมาตัวนี้คือบทที่แล้วคืออะไรคะ conductivity หรือค่าความนำไฟฟ้าของโลหะใช่ไหมคะ หน่วยเป็นซีเมน per เมตร ทองแดงทองคำทองเหลือง เงินใครนำดีสุด ใส่ออกไปฟ้าผ่าตายเลย เงินใช่ไหมคะ ตัวซิกมานี่จะสูงที่สุดเลย นี่แหละค่ะ ก็ไปเปิดตารางออกมาแทนค่าหา RS ได้ หา RS ได้คำนวณอัลฟา C ได้จบนะคะ ลืมถามไปว่าหน่วยของอัลฟา C หน่วยเป็นอะไร ก็เหมือนบทที่แล้ว อัลฟาหน่วยเป็น ชื่อเพราะๆ เนเปอร์ per เมตรต่อเมตรนะคะ ยาว 2 เมตรก็คูณ 2 เข้าไป เนาะ อัลฟา D เมื่อกี้ก็เนเปอร์ per เมตรนะคะ อยากเปลี่ยนเนเปอร์เป็นเดซิเบลทำยังไง คูณ 8.686 นะคะ ก็จะได้เป็นเดซิเบลออกมาเนาะ เอาพัก 2 นาที หน้าตาแบบว่าโกรธอาจารย์อะนะคะ เอาพักเนี่ยห้องน้ำล้างหน้า 2 นาทีกลับมา